Uh, MONIX is a joint venture between the parents of one is a top fintech companies in China, which is called Abacus Group, and another one is uh, S C B, which we know is a very, very large bank in, in Thailand. So the MONIX is, uh, we think, is a joint venture powered by uh, what Abacus is very good at, which is a machine learning and the technology part. And uh, another part is uh, the resource we have in Thailand, which is from S C B. So it's, I think, definition of MONIX is a new platform and new technology powered by these and to provide a very good financial service product to people in Thailand.
ภารกิจหลักของ MONIX คือทำให้ตัวเราเป็นแพลตฟอร์มที่ใกล้ลูกค้ามากที่สุด ก็คือเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของลูกค้าทางด้านการเงิน เป็นได้ในทุกๆ transaction ที่เกี่ยวกับการเงินของเขา ตอนที่เขาอยากจะใช้เงินเขาก็มายืมเราได้ อยากจะมีความรู้ทางด้านการเงินแพลตฟอร์มเราก็สามารถที่จะให้ความรู้ได้ ถ้าอนาคตเขาอยากจะช้อปปิ้งหรือเป็นเหมือน credit card ส่วนตัวก็สามารถที่จะเป็นได้ เพราะฉะนั้นการที่มาเป็นสตาร์ทอัพที่มีแม่ที่พร้อมใช้ทั้งคู่เนี่ยทำให้เรา go to market ได้เร็ว มี speed ในการที่จะทำผลิตภัณฑ์ที่ดีๆให้กับลูกค้าได้เร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นองค์กรที่ถึงแม้จะเป็นสตาร์ทอัพแต่เราพร้อมใช้งานทันที สิ่งหนึ่งที่ทาง MONIX มีให้ก็คือสิ่งแวดล้อมที่เป็น friendly environment ทีมงานของเราทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ attitude ดี ทุกคนจะมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้นการทำงานกับเราก็จะไม่มีเรื่องยุ่งยากใจ อาจจะงานหนักแต่ว่าไม่หนักใจแน่นอน
สำหรับการทำงานที่บริษัทเนี้ยเรามองว่ามันเป็นแบบโอกาสใหม่ที่ไม่น่าจะหาได้จากที่ไหนแล้วอะเพราะมันเป็นโอกาสที่เราจะได้ทำสิ่งใหม่ เราได้คิดอะไรเอง เราบริหารด้วยตัวเอง บรรยากาศในการทำงานของบริษัทเนี้ยที่มีพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้เราแบบอยากจะสร้าง Product ใหม่ สร้างบริการใหม่ให้กับลูกค้าของเรา ซึ่งเรามองว่าเพื่อนที่อยู่ในออฟฟิศเรามีพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดกัน แล้วมันแบบทำให้ทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นได้รวดเร็วและเกิดขึ้นได้จริง
ที่นี่เหมือนเป็นที่ที่รวมนักบุกเบิก ทุกคนที่อยากที่จะลองอะไรใหม่ๆ อยากที่จะมีรอยเท้าเป็นของตัวเอง เป้าหมายเนี่ยก็คือเราอ่ะอยากที่จะทำให้คนไทยเนี่ยมีสุขภาพทางการเงินที่ดีขึ้น เราอ่ะอยากที่จะช่วยเขาตั้งแต่ที่เขาอ่ะยังเป็นหนี้นอกระบบอยู่ทำให้เขาอ่ะหลุดพ้นเพื่อทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีเงินเก็บและสุดท้ายอาจจะมาลงทุนกับทาง MONIX เองก็ได้ค่ะ กลุ่มคนที่ธนาคารอาจจะไม่เคยเห็นเขามาก่อนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินได้ดียิ่งขึ้น
เรามีวัฒนธรรมการทำงานที่เรียกว่าเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนที่ทำอะไรเร็วนะครับ เราคิดใหม่ทำใหม่ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ซื่อตรงทั้งต่อหน้าและลับหลังนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือเราเป็นเพื่อนที่แม้จะต่างกัน แต่เราก็อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะครับ มันก็เลยเหมือนกับว่าการที่เรามาออฟฟิศทุกวันนะครับ เราเหมือนเรามาเจอเพื่อน ดังนั้นเมื่อการที่ความเป็นเพื่อนมันเริ่มจากข้างในแล้วครับ มันก็ทำให้ความเป็นเพื่อนนี้ส่งออกไปถึงลูกค้าได้เหมือนกัน
Long-term vision is we want to offer very, very good product. So it provides Thailand people. We are also looking at some neighborhood countries in Southeast Asia as well.
Product ของเรามันจะพัฒนาไปตลอดเปลี่ยนแปลงไปตามความต้องการของลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากได้คนที่ชอบเรียนรู้มีพลังงานเยอะๆ อยากจะมีที่ปล่อยของปล่อยพลังงานอะค่ะไม่ว่าคุณจะจบมาสายตรงหรือไม่สายตรง แต่ถ้าอยากจะเรียนรู้หรือว่าอยากจะสร้างประสบการณ์ร่วมกันเราก็ welcome สามารถส่ง ซี วี มาหาเราได้เลย
เราเนี่ยมองว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเป้าหมายของทางบริษัท แต่เรามองว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้ประเทศไทยทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นผ่านผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่จะออกมาหลาย ๆ รูปแบบของทาง MONIX ค่ะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ชอบที่จะท้าทาย ชอบที่จะใช้พลังในตัวเองเนี่ยเข้ามาสร้างสิ่งใหม่ เราก็อยากจะชวนให้มาร่วมทีมกับ MONIX เรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราได้มาทำอะไรใหม่ๆด้วยกันแล้วเนี่ยก็น่าจะมีอะไรที่สนุก แล้วก็มีอะไรใหม่ๆที่เป็นประโยชน์กับคนไทยมากขึ้นค่ะ
เวลาที่ไปสัมภาษณ์หลาย ๆ คนอาจจะใช้คำนี้ว่าอยากที่จะ make impact แต่ว่าที่เนี่ยมันจะเป็นที่ที่ว่าเราจะไม่ได้รับนโยบายมาจากใคร สิ่งที่เราจะได้ทำเป็นสิ่งที่เราได้ไปคุยกับลูกค้า เราไปเจอ pain point ของลูกค้ามา แล้วเราอ่ะก็เอากลับมาทำจริง ๆทำให้มันสำเร็จ แล้วสุดท้ายถ้ามันจะออกมาดีหรือว่าไม่ดีเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่จะได้เห็น feedback อันนั้นเอง แล้วก็เอากลับมาปรับปรุงเองค่ะ
อยากจะท้าทายความสามารถตัวเองนะครับทำอะไรเพื่อช่วยประเทศไทยในเรื่องของการเงินให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของ MONIX รับรองว่ามันนะครับเหมือนกับชื่อของ MONIX แน่นอน